ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EMMS สอนภาษาอังกฤษติวสอบ A changeable thing ทุกสิ่งมันเปลี่ยนได้ ความเดิมตอนที่แล้ว เราได้เรียนรู้และก็ทบทวนในเรื่องของรากศัพท์ เรื่องของการใช้ prefix และก็ทบทวนเนื้อหาเกี่ยวกับ suffix ที่เราเคยผ่านหูผ่านตามาแล้ว โดยหลักของการเรียนรู้เกี่ยวกับ prefix นี้ เราก็จะทำตามกฎ สาม ข้อ ข้อที่ หนึ่ง ก็คือการสังเกตว่าเราเห็นรากศัพท์อะไร สอง เราก็จะมาเรียนรู้ว่า prefix ตัวที่เรากำลังเรียนอยู่นั้นมีความหมายว่าอะไร ซึ่งหน้าที่หลักของ prefix นั้น เราจะเปลี่ยนความหมายให้กับคำศัพท์นั้นๆ เรายังต้องสังเกตอยู่พอสมควร ใน อี พี ที่หนึ่งนี้ เราจะเริ่มต้นด้วย negative prefix คำอุปสรรคหรือว่า prefix นี้ที่เติมลงไปแล้วมีความหมาย ตรงข้ามกับความหมายเดิม หรืออาจจะมีความหมายว่าไม่ มีดังต่อไปนี้ คำที่หนึ่ง un in im er ill dis and de ใน prefix ตอนนี้จะเห็นได้ว่ามีคำอุปสรรคมากมายที่มีความหมายไม่หรือว่ามันตรงกันข้ามกับความหมายเดิม จึงเป็นที่มาของชื่อว่า negative prefix Spot on what you see สิ่งที่เราเห็นอยู่นี้ เราคุ้นตาหรือไม่ Comfortable เมื่อลงท้ายด้วย able จะเป็นคำคุณศัพท์ มีความหมายว่าสะดวกสบาย เรากำลังอยู่ในเรื่องของ negative prefix แน่นอน เมื่อเติมตัวนี้ลงไป จะมีความหมายว่าไม่สะดวกสบายอาจจะหมายถึงไม่สบายใจด้วยก็ได้ สังเกตว่าหน้าที่ของคำไม่ได้เปลี่ยน ดูคำต่อไป necessary มีความหมายว่าจำเป็น มันเคยเป็นหน้าที่อะไร มันก็ยังจะเป็นหน้าที่เดิมแบบนั้น ที่เปลี่ยนไปมีก็แค่ความหมายเท่านั้น เมื่อเติม un ลงไปความหมายตรงข้าม จากที่จำเป็นก็ไม่จำเป็นอีกต่อไป หน้าที่ของคำเหมือนเดิม คำต่อไป accustomed accustomed มีความหมายว่า คุ้นเคย หรือคุ้นชิน accustomed ตัวนี้มาจากคำกริยาเติม ed ลงไป แต่ทำหน้าที่เป็นคำคุณศัพท์ แต่ว่าการเติม prefix ลงไปนั้น เราไม่สนว่ามันจะเป็นคำใดมาก่อน เติม un ลงไปเป็น unaccustomed หน้าที่ของคำเหมือนเดิม ความหมายตรงข้ามจากที่คุ้นเคยกลายเป็นไม่คุ้นเคย คราวนี้เรามาเรียนรู้กับ prefix ที่เราเห็น มันไม่ใช่เรื่องยาก mortal มีความหมายว่า ต้องตาย มีความหมายว่าตายได้ ทุกคนอาจจะเคยได้ยินหนังเรื่อง Mortal Kombat ซึ่งมีความหมายว่าการต่อสู้ที่ถึงตาย คล้ายๆการต่อสู้ของ Gladiator ในโคลอสเซียมสมัยก่อนนั่นเอง สังเกตเห็นอะไร คำที่เติมให้กับ mortal ทำไมไม่ใช่ un ล่ะ เดินเป็น im ไปได้ จาก mortal ที่แปลว่า ต้องตาย กลายเป็น immortal มี prefix คือ im ความหมายจึงเปลี่ยนไป แปลว่า ไม่ต้องตาย เป็นอมตะ ดูคำต่อไป possible ในที่นี้ ลงท้ายโดย able เป็นที่สังเกตเหมือนคำว่า able เป็นคำคุณศัพท์ แต่ความหมายมันแปลว่า เป็นไปได้ เติมอะไรดี เพื่อให้กลายเป็น negative prefix หรือมีความหมายที่มันตรงกันข้าม ตัวนี้ก็เติม im เข้าไปเช่นเดียวกัน ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะ อืม มีข้อสังเกตยังไงกันนะ ลองดูคำต่อไป balance มีความหมายว่าความสมดุลเป็นคำนาม อ๋อ เติม im เข้าไปนั่นเอง imbalance ความหมายแปลว่า ความไม่สมดุล สังเกตเห็นอะไร การใช้ im สิ่งที่เรารู้ณตอนนี้คือ เติม im ลงไปแล้ว ความหมายตรงกันข้าม ความหมายเปลี่ยนไปเป็นทางลบ แล้วเรามีหลักสังเกตอย่างไร สิ่งที่เราจะเรียนรู้กับ prefix ตัวนี้ก็คือ สังเกตเห็นไหมว่ามันขึ้นต้นด้วยตัว p M และ B คำที่ขึ้นต้นด้วย M P B หรือ M P B ที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ เราจะเติมคำว่า im ลงไป ถ้าเราต้องการที่จะให้มันมีความหมายตรงกันข้าม Im และ in มีความหมายเท่ากัน im และ in เมื่อเติมลงไปมีความหมายตรงกันข้าม ต่อไป regular มีความหมายว่าปกติหรือว่าทั่วไป อืม เติม im ได้ไหม เราสรุปกฎของ im ไปเมื่อสักครู่นี้ ต้องขึ้นต้นด้วย M P B นั่นเอง ถึงจะเติม im ลงไปได้ แต่ตัวนี้ขึ้นต้นด้วยตัว R เราลองมาเดาสิ มันมีหลักนิดหนึ่งที่ถ้าเรารู้ เราจะ อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง Irregular จากที่แปลว่าปกติ ก็จะเป็นไม่ปกติ สังเกตเห็นอะไร ถ้ายังนึกไม่ออก ดูคำต่อไป relative ที่แปลว่า สัมพันธ์กัน มันสอดคล้องกัน หากเราต้องการที่จะเปลี่ยนความหมายไม่มีความสัมพันธ์กัน เราจะเติม er อ๋อ เริ่มเห็นอะไรหรือยัง เห็นไหมความหมายมันเปลี่ยนไปเป็นไม่สัมพันธ์ ถ้างั้นเพื่อความชัวร์กับสิ่งที่เรากำลังคิดอยู่ ไปดูคำต่อไป removable แปลว่า สามารถย้ายได้ สามารถเคลื่อนที่ได้ หรือว่ากำจัดออกไปได้ และเราถ้าจะบอกว่า เคลื่อนย้ายไม่ได้ เคลื่อนที่ไม่ได้ ความหมายเป็นตรงกันข้ามจะเติมคำว่า เออลงไป อ๋อ แบบนี้ก็น่าจะมองออกแล้วใช่ไหม เพราะอะไร เพราะอะไร ทำไมถึงเติมเออลงไป เพราะมันขึ้นต้นด้วยตัว r นั่นเอง เราก็เลยเติมคำว่า เออ ทุกตัว สรุปกฎของหน้านี้ก็คือ เออ มีค่าเท่ากับ in และทั้ง เออ และ in มีความหมายตรงกันข้าม ต่อไป Legal legal แปลว่าถูกกฎหมาย งานที่ถูกกฎหมาย เราจะเรียกว่า legal work ถ้าทำงานอย่างถูกกฎหมาย เราจะใช้คำว่า work legally เอาละเราไม่ได้เรียนเรื่องนั้นนี่นะ ถ้าเราจะต้องการเปลี่ยนความหมายว่าผิดกฎหมายล่ะ เราจะเติมอะไรลงไป ถ้าให้เดา เชื่อเถอะ มีคนเดาออกแล้วล่ะ ใช่ตัวนี้ไหม illegal illegal จากถูกกฎหมายเปลี่ยนเป็นผิดกฎหมาย เราเติม ill ลงไปเพราะอะไร มาซ้ำความเข้าใจ ซ้ำสิ่งที่เราคิดอยู่ในหัวว่ามันใช่ไหมนะ มาดูด้วยคำนี้ readable มีความหมายว่า อ่านออก อืม และถ้าเราจะบอกว่ามันอ่านไม่ออก มันอ่านยากมาก เราจะเติมคำว่า ill อ๋อ เมื่อเติม ill ลงไป ความหมายเปลี่ยนแบบนี้ สองคำเขียนเหมือนกัน ขึ้นต้นเหมือนกันแบบนี้ ก็เดาไม่ยากใช่ไหมว่าการที่เราจะเติม ill เราจะเติมให้กับคำที่ขึ้นต้นด้วย L นั่นเอง และคำสุดท้ายของหน้านี้ก็คือ literate ที่แปลว่าอ่านออกเขียนได้หรือว่ามีความรู้ความสามารถนั่นเอง ถ้าเราจะบอกว่า อ่านไม่ออก อ่านหนังสือไม่ออก เราจะใช้คำว่า illiterate ที่มีความหมายว่า ไม่รู้หนังสือ คำว่าไร้การศึกษาในที่นี้ไม่ใช่คำด่าแต่หมายถึงไม่ได้ผ่านเข้ามาในกระบวนการของการศึกษาไม่มีการได้ฝึกฝนการเรียนรู้ใดๆ เราจะมาสรุปกฎหน้านี้ คำที่ขึ้นต้นด้วย L เมื่อต้องการทำให้เป็นคำที่มีความหมายตรงข้ามเดิม เราจะเติมคำว่า ill ดังนั้น ill in มีความหมายเหมือนกัน เมื่อเติมลงไปคำนั้นๆจะมีความหมายตรงกันข้าม Caffeinated คำนี้คือ คาเฟอีน อ่ามาจากคำว่าคาเฟอีน มีการเติม ate ลงไปให้เป็นคำกริยาและเติม ed ลงไปทำให้คำนั้นมีความหมายเป็นคำคุณศัพท์ได้ ดังนั้นคำนี้ caffeinated แปลว่ามีคาเฟอีนผสมอยู่ ถ้าเราจะบอกว่าไม่มีคาเฟอีน อันนี้นะไม่มีคาเฟอีน เด็กกินได้ อะไรแบบนี้ เราจะใช้คำศัพท์ว่า Decaffeine แปลว่าไม่มีคาเฟอีนผสมอยู่ คำต่อไป centralize แปลว่า รวบรวมไว้ตรงกลาง หรือว่าเป็นการรวมอำนาจเอาไว้ ดังนั้นถ้าเราต้องการจะบอกว่าไม่เอาอำนาจไว้ตรงกลางล่ะ เราก็จะใช้คำว่า decentralize จากที่รวมเอาไว้ตรงกลาง เราก็เอาออกกระจายออกไป คำต่อไป code ที่แปลว่าใส่รหัส แล้ว decode จะแปลว่า ถอดรหัสนั่นเอง ถ้า code ใส่รหัส decode ถอดรหัส มีดี มีความหมายว่า ตรงกันข้าม หรือจำง่ายๆ เราจะพูดว่ามีดี มันไม่ดี แบบนั้นก็ได้ อืม มันจะงงไหมนะ เอาละคำต่อไป ability ที่แปลว่า ความสามารถ เมื่อเติมคำว่า dis ลงไป จะมีความหมายว่า ไร้ความสามารถหรือ มันหมายถึงความพิการ โอ้ disability connect ที่มีความหมายว่าเชื่อมต่อ disconnect ก็จะมีความหมายว่า หลุดจากการเชื่อมต่อหรือขาดการเชื่อมต่อนั่นเอง honest ที่แปลว่า ซื่อสัตย์สุจริต เมื่อเติม dis ลงไป หมายถึงคนที่อ่าไม่ใช่คนที่หมายถึงมีลักษณะไม่ซื่อสัตย์อ๋อคำว่ากังฉินในที่นี้ก็เป็นภาษาจีน มันเป็นภาษาจีน ซึ่งการฉิงกังฉินหมายความว่าคนที่ไม่ซื่อสัตย์ แต่ถ้าตงฉินนั้นหมายถึงคนดีอ่าเราเรียนภาษาอังกฤษ แต่มันก็เชื่อมโยงไปหาภาษาอื่นๆด้วย ซึ่งภาษาไทยนั้นเราก็ดึงมาใช้จากหลากหลายภาษา ดังนั้นเราก็ควรที่จะเรียนรู้เรียนรู้เอาไว้ สรุปกฎหน้านี้ก็คือการใช้ dis dis เท่ากับ not ซึ่งมีความหมายว่า ตรงกันข้าม บทเรียนในวันนี้ในเรื่องของ negative prefix ก็จบลง หวังว่าเจ้าจะเข้าใจ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe และก็กดติดตามเพื่อแจ้งเตือนให้รู้ว่า เนื้อหาต่อไปจะอัปเดตเมื่อไหร่ ไปก่อนนะ